ไม่หยังอีโกโก้มันเห็นหยังบ่เฮง โกโก้มึงเห็นหยัง ฮะ
อุ้ยงู
อุ้ยน้องดวง
งู
เท่าไหร่ก็พอเขาสมบูรณ์แรงนี่
อุ้ยตัวใหญ่แท้
นี่วะเจ้ากินเป็นไหมเยอะ
บ่เหลือแล้ว
งูหยังนี่งูทางขาวๆตัวนี้
งูทางมะพร้าว
อุ้ย งูทางมะพร้าวตัวนี้
เจ้ากินเป็นบ่
อุ้ย
กับเขา จำยานคือ
เกี่ยว หัวมันเด้หัวมันเด้
เฮ้ยดึงออกเถอะเดี๋ยวไอ้จับเอง ติดหมองโอ้ใส่หมองมองหยองมากเลยนะใส่เหมือนนะ
ได้แต่มองอะไร
ฮะได้แต่มองนะ
จะมองมองหยอง
ได้แต่มองไงนี่
มันถือตัวหนึ่งจนไอ้เหลือแต่กระดูกหยองเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ต้มแซ่บตัวนี้ผัดเผ็ดแซ่บ
อย่าอย่าอย่ามันบ่ทันตายนะ
แซ่บเลย งูทางมะพร้าว แซ่บตัวแซ่บกว่างูสิง
งูสายังงูถือม่วง
งูถึงมอง
แซ่บกว่างูสิงได้ป่ะหยอง
เฮ้ยโมยาด เฮ้ย
โกโก้มันเห็นเนาะ
งูตะโกนเห็น
นี่ตัวแดงๆนี่มันเห็นกันนี่
งูทางพร้าว
ปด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  ดึง กลัว
พี่ดวงทำตาดึงดึงง่ายๆมั้งดึง
กลัวงู ฮะกลัวงู กลัวสันกลัว
มดแดงก็มี เออหามดแดงก็หาอยู่นะเว้ย
กลัว มัน
ตัวแดงสีจอบ่ล่ะ
มันสิ
มันกำลังหลอกขาบตัวนี้
ว่าแม้มันติดลายมือมันแม่ เอ๊ะ
ตายแล้ว
หัวมันเด้อ
โอ้สิตายแล้ว
มันไก่ตาแล้ว
บ่ตายดอกเจ้าต้องดึงออกทั้งหมดเลย
เออ
หัวมันต้องดึงทั้งหัวหัวมันอยู่ใส่หลาบัด
นี่ก็นั่งหลอกบ่ล่ะตายแล้ว
ไอ้ตัวนั้นมันคือเหลือแต่กระดูกมันบอกแม่กระดูกมันบอก
โอ้
งามไหม
เครื่องมันกัน
ปวดออกมาเองเอานี่มาเอานี่มาปาดออก มันหลอดดีดอก
ซับเลยวะบ่รอดดอก
เป็นได้มันก็บ่รอด
บ่รอดดอกตายแล้วนะ
ตายแล้ว
มันบ่หลอดดอกอ่ะ
อย่าตายเห็น
โอเค เอาออกเลยสงสารมันเนาะ ผัดเผ็ดกันเลยเนาะ
ตายแล้วล่ะ
จำพอแต่หมามัน
เห็นหาง ดับแล้วตัวนึงเห็นหาง ครับ
ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวใหญ่เลย
โอ้ ตัวใหญ่ไปไป ไปไว้ผัดเผ็ด มันอยากติดหม่องโดดเนาะ
โอ้อยาก
เอาว่าจังไง
เอาเข้าฉากต่อไปเองคุยกันเลย
เอาแล้วขาตั้งลืมบ่
นี่ไงต่อ
ไม่จะได้ปะกูได้เอาให้พี่เด่นมั้ง